สวัสดีครับ วันนี้ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับไปเรียนรู้วิธีการเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับผ่านแอปเป๋าตังไปดูกันเลยว่าทำอย่างไรนะอันดับแรกเลยนะครับ เราก็กดเข้าไปที่แอปเป๋าตังเลยนะกดหนึ่งครั้งนะโอเคแอปเป๋าตังก็จะถูกเปิดขึ้นมาทันทีเลยนะเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ป้อนรหัสผ่านแอปเป๋าตังของตัวเองนะการป้อนรหัสผ่านตรงนี้นะครับ ผมอนุญาตไม่ให้มองเห็นว่ารหัสผ่านของผมมีอะไรบ้างนะครับถ้าเราป้อนรหัสผ่านถูกต้องครบถ้วนระบบก็จะเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาทันทีเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปในส่วนของคำว่า G Wallet กดเข้าไปในส่วนของคำว่า G Wallet ตัวนี้นะครับ เป็นกระเป๋าตังของเรานั่นเอง กดเข้าไปเลยนะครับใครที่ยังไม่คล่องนะก็เรียนรู้การใช้แอปเป๋าตังเนี้ยในอนาคตก็คือกลางๆปีหน้านะครับ ปี หกห้าเนี้ยประเทศไทยของเราก็จะเข้าสู่การพัฒนานะครับระบบเหรียญดิจิทัลขึ้นมาแทนเงินสดก็ฝึกใช้งานกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็สไลด์เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีรายการในส่วนของด้านล่างตรงนี้คำว่าเติมเงินมือถือนะเราก็กดเข้าไปในส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ในส่วนของการเติมเงินโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ค่ายด้วยกัน มี วัน ทู Call เอ ไอ เอส แล้วก็ ดี แท็ก True Move สาม ค่ายเท่านี้เองนะฮะของแอปเป๋าตังตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของเราที่ต้องการเติมนะครับ ส่วนผมเนี่ยใช้ ดี แท็ก นะ ก็กดที่ ดี แท็ก นะครับ เสร็จแล้วผมก็ป้อนเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมเข้าไปนะครับ แนะนำนะครับการเติมเบอร์โทรศัพท์มือถือให้กับตัวเองเนี่ยควรที่จะตรวจสอบความถูกต้องของเบอร์โทรศัพท์มือถือ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาเติมผิดอาจจะไม่สามารถที่จะดึงเงินคืนได้นะตรงนี้ข้อควรจำเลยว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือของตัวเองเนี่ยถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องก็คือแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนที่จะกดปุ่มถัดไปนะครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วอ่านตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้ไม่อนุญาตให้ทำรายการช่วงเวลา ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ ช่วงนี้เราจะไม่ให้ทำรายการตรงนี้ถ้าเวลานอกเหนือจากนี้นะครับ ก็สามารถที่ทำรายการเติมเบอร์โทรศัพท์มือถือได้ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็กดเครื่องหมายถูกบนแป้นพิมพ์ของเรานะครับ กดหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมจะเติม สองร้อย บาทนั่นเอง เสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปได้เลย ปุ่มด้านล่างเลยนะ กดหนึ่งครั้ง ระบบก็จะแสดงรายการนะว่าเราจะเติมเงิน สองร้อย บาท ค่าธรรมเนียมเนี่ยไม่มีนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันการเติมเงินด้านล่างเลยนะครับ กดหนึ่งครั้ง พอกดปุ่มถัดไปเสร็จแล้วนะครับระบบก็จะให้เราทำการใส่รหัสผ่านแอปเป๋าตังของเรานั่นเองนะในส่วนของการใส่รหัสผ่านเนี่ยผมขออนุญาตไม่ให้มองเห็นนะครับ อ่าถ้าเราใส่รหัสผ่านอะไรถูกต้องนะระบบก็จะเปิดหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาพร้อมกับบันทึกใบเสร็จสำเร็จนะระบบก็บันทึกนี่ ดี แท็ก ก็มาแล้วเติมเงินสองร้อยบาทสำเร็จประมาณเนี้ยนะข้อความจาก ดี แท็ก ก็ส่งมาให้เราทันทีเลยเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็กลับหน้าหลักได้เลยนะครับกดกดปุ่มกลับหน้าหลักได้เลยนะพอถึงขั้นตอนตรงนี้นะเสร็จแล้วเราต้องการปิดแอปเป๋าตังนะครับให้กดที่คำว่าเปิดเป๋าตังด้านล่างตรงนี้นะครับเปิดเป๋าตังกดหนึ่งครั้ง อ่าวิธีการออกจากแอปเป๋าตังของเรานะครับเสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปหรือว่าจะกดปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับมุมบนด้านนี้ตรงนี้เป็นการออกจากแอปเป๋าตังของเรานะครับกดเลยเสร็จแล้วนะครับระบบก็จะแสดง pop-up หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับยืนยันออกจากระบบเราก็กดปุ่มยืนยันได้เลยนะครับออกจากระบบแอปเป๋าตังเรียบร้อยเนาะนะครับอันนี้คือการเติมเงินโทรศัพท์มือถือผ่านแอปเป๋าตังง่ายๆนอกเหนือจากเราจะรอรับจากเงินสวัสดิการจากรัฐแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ยังสามารถที่จะเก็บเป็นเป๋าตังของเราไว้ใช้จ่ายต่างๆได้เลยนะครับผ่านร้านค้าสะดวกซื้ออะไรนะครับก็สามารถที่จะจ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้เลยปัจจุบันนี้นะครับก็อำนวยความสะดวกให้กับเราโดยที่ไม่ต้องพกเงินสดโดยช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตรงนี้นะครับการใช้เงินสดก็อาจจะมีเชื้อติดไปในเงินด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราใช้ผ่านแอปเป๋าตังนะครับส่อง คิว อาร์ Code จ่ายตังอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเก็บเงินสดนั่นเองเนาะโอเคคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ